สวัสดีครับ พบกับร้าน Anajak Racingwheel จอหอโคราชเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาดู Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใครบ้างครับผม แต่ว่ามาเป็นสไตล์ซิ่งนะครับล้อลูกค้าใช้เป็น CE 28 สเปคกว้าง 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะครับ ส่วนยางลูกค้ารัดด้วยยางซูแม็ก 255 55 18 นะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ราคา 23,500 บาทเท่านั้นนะครับผมประกอบยางกันไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ยิงบาซูก้าครับ เพราะว่าล้อมันกว้างมากเลยตอนนี้ปุ้มเป็นไง เครื่องมือที่ร้านเราครบครันครับ มาแบบจบๆ ไม่ต้องไปถึงร้านอื่นนะครับ ร้านเดียวจบครบทุกวงจรทุกอย่างนะครับผม มาดูการถ่วงล้อกันบ้างครับ ขับขี่ไปจะได้ไม่สั่นขึ้นพวงมาลัยครับ ขับไปนิ่งๆ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับพอมั่นใจแล้วเราก็ไปเช็ครั่วเช็คซึม เวลาลูกค้าไปไกลๆจะได้ไม่ต้องมีการซึมออกยางอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำสีดุมกันสนิมครับ ใส่ล้อใหม่ยางใหม่จะได้เข้ากันนะครับผมเสร็จแล้วก็ยกล้อใส่ขึ้นบนรถ รถสีบรอนซ์ใส่ล้อสีน้ำตาลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตามที่ผมบอกหลายๆคลิปแล้วครับ ผมคิดว่านะ ส่วนตัวนะ รถสีบรอนซ์ใส่ล้ออะไรก็สวยทุกสีเลยครับ เข้ากันหมด แมทช์กันหมดขั้นตอนการตั้งศูนย์นะครับผม ร้านเราเต็มระบบครบวงจร เสร็จแล้วก็จะหล่อประมาณนี้ โอเค แล้วก็แถมภาพสวยๆกลับบ้านครับ จะได้ไปโพสต์โชว์เพื่อนๆ โชว์สาวๆว่า ครั้งหนึ่งเราได้มาแต่งรถที่ร้าน Anajak Racingwheel จอหอโคราช ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับ 0885958220 สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม